เอาละครับกราบสวัสดีครับผมมาพบกันอีกแล้วนะครับสายใหญ่บนครอบพรสวรรค์นะครับวันนี้เป็นตอนที่361ถึง362นะครับผมความเดิมตอนที่แล้วนะครับเย่เทียนได้จัดสรรโควต้าเข้าสู่เขตแดนพลังปราณเป็นที่เรียบร้อยและในการเข้าสู่เขตแดนพลังปราณครั้งนี้จักรพรรดิทุกคนสามารถได้ระดับการเพาะได้อย่างง่ายดายจักรพรรดิจันทราสามารถทำลายเกมกัดร่างกายให้10และ11ได้ภายในระยะเวลาเพียงไม่กี่สิบวันจักรพรรดิหลายคนเข้าสู่จักรพรรดิ8ดาราหรือ7ดาราได้และเย่เทียนเองก็สามารถทะลวงเกมการร่างกายครั้งที่18ได้สำเร็จทำให้ความเก่งของเขากลายเป็นบุตรสวรรค์7ดาราได้สำเร็จและเป้าหมายของเขาต่อไปก็คือการทำลายขีดจำกัดร่างกายครั้งที่19เอาละครับไปชมกันต่อดีกว่าครับว่าเย่เทียนจะสามารถทำลายขีดจำกัดร่างกายครั้งที่19ได้สำเร็จหรือไม่นะครับผมเพื่อไม่ให้การเสียเวลานะครับไปรับชมรับฟังกันเลยดีกว่าครับกรักกรักเสียงแตกดังมาจากบ่อน้ำโบราณแห่งความโกลาหลเย่เทียนที่กำลังเตรียมตัวฝึกฝนอีกครั้งลืมตาขึ้นมองไปยังส่วนลึกของบ่อน้ำดูจากรอยแตกในบ่อน้ำโบราณคาดว่าคงอยู่ได้อีกไม่เกิน1 เดือนเท่านั้นจากการคาดเดาของเขาเขตแดนพลังปราณปกติเมื่อเปิดขึ้นจะคงอยู่ราวครึ่งปีถึง1 ปีและจากนั้นก็ต้องรอเป็นเวลานานที่จะเปิดขึ้นอีกครั้งแต่เขตแดนพลังปราณนี้คงสามารถอยู่ได้เพียงแค่1 เดือนครึ่งและหลังจากครบกำหนดมันจะแตกสลายหายไปอย่างสมบูรณ์โชคดีที่เราได้รักษาเร่งเวลาได้เคล็ดลับวิชาของพระกายาแนะนำไม่เช่นนั้นแล้วเราคงไม่สามารถทำลายขีดจำกัดร่างกายได้เลยสักครั้งในขณะที่เหลือเวลาอีกแค่1 เดือนเขาต้องการทำลายขีดจำกัดร่างกายครั้งที่19ให้จงได้เขามีความสามารถด้านเวลาและสามารถเร่งเวลาได้ถึง10 เท่า1 เดือนที่เหลือนี้เทียบเท่ากับ10 เดือนสำหรับคนอื่นก่อนหน้านี้เขาใช้เวลา15 วันในการทำลายขีดจำกัดร่างกายที่18และตอนนี้มีเวลาเหลือเพียงแค่1 เดือนมันอาจจะเพียงพอที่ทำให้เขาทำลายขีดจำกัดร่างกายครั้งที่19ได้สำเร็จเย่เทียนมองที่จักรพรรดิจันทราและพบว่าจักรพรรดิจันทรานั้นทำลายขีดจำกัดร่างกายไปถึง14 ครั้งแล้วด้วยความเร็วเช่นนี้จักรพรรดิจันทราอาจสามารถทำลายขีดจำกัดร่างกายถึง16 ครั้งได้ก่อนที่เขตแดนพลังปราณจะพังทลายลงจากนั้นเขาก็มองไปที่น้องสาวของเขาเย่อยู่และพบว่าความเร็วในการฝึกฝนเธอนั้นรวดเร็วเช่นกันตอนนี้เธอได้ทำลายขีดจำกัดร่างกายเป็นครั้งที่6แล้วต้องรู้ก่อนว่าก่อนเข้าเขตแดนพลังปราณเย่อยู่ทำลายขีดจำกัดร่างกายไปเพียง2 ครั้งเท่านั้นตอนนี้เธอสามารถทะลวงขีดจำกัดร่างกายได้ถึง6 ครั้งแล้วนี่แสดงให้เห็นว่าความก้าวหน้าของเธอนั้นรวดเร็วมากเพียงใดเดิมทีเย่เทียนต้องการให้เย่อยู่เข้ามาในขอบเขตทักษะเร่งเวลาของเขาเช่นกันแต่สุดท้ายเขาก็ล้มเลิกความตั้งใจนั้นยิ่งมีคนรู้เรื่องความสามารถด้านเวลาของเขาน้อยเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้นไม่ใช่ว่าเขาไม่ไว้ใจเย่อยู่แต่จริงแล้วมันไม่จำเป็นตอนนี้ความเร็วในการฝึกฝนของเย่อยู่รวดเร็วพอแล้วจากขีดจำกัดร่างกายครั้งที่2ไปสู่ขีดจำกัดร่างกายครั้งที่6ในคราวเดียวไม่ว่าใครก็ไม่อาจจะจินตนาการถึงเรื่องนี้ได้อาจพูดได้ว่าเย่อยู่ไม่เคยมีประสบการณ์ในระดับจักรพรรดิเลยหากเขายังคงใช้ทักษะเร่งเวลาช่วยเธอ บางทีเธออาจจะสามารถทะลวงเข็มกลัดร่างกายได้มากกว่า 12 ครั้ง แต่นี่ไม่ใช่เรื่องดีเสมอไป ผู้ที่แข็งแกร่งและยืนหยัดในจักรวาลได้ไม่ได้มาจากทรัพยากรที่มั่นคง ภายใต้การคุ้มครองของเขา เย่อยู่ไม่ต้องเผชิญหน้ากับอันตรายหรือความลำบากใดๆ หากเขายังคงยื่นมือช่วยเหลืออยู่ต่อไป มันไม่ใช่ความหวังดีแต่เป็นการทำร้ายเธอโดยตรง ยกตัวอย่างเช่น ในหอบุตรสวรรค์ในดาวเคราะห์สีเงิน พวกเขาไม่ได้สนับสนุนทรัพยากรให้แก่บุตรสวรรค์ แต่ให้บุตรสวรรค์พยายามด้วยตนเอง ไม่เช่นนั้นแล้วคำว่าบุตรสวรรค์ก็เป็นเพียงฉายาเท่านั้น เย่เทียนต้องการให้น้องสาวของเขาพยายามแข็งแกร่งขึ้นด้วยตนเอง ต่อสู้เพื่อทรัพยากรและเดินทางบนเส้นทางของตนเอง เพราะตัวเขานั้นไม่สามารถปกป้องเธอได้ตลอดไป บอกแล้วไอ้หมอนี่เห็นหมีดีกว่าครอบครัว ข้ออ้างของมันเนี่ยเยอะจริงๆเลยนะ แน่นอนสำหรับจักรพรรดิจันทราเย่เทียนต้องช่วยเหลือเป็นเรื่องปกติ ถึงอย่างไรพวกเขาก็เป็นสามีภรรยากัน อีกทั้งจักรพรรดิจันทราเองก็เคยผ่านความยากลำบากและมีประสบการณ์มากมาย แม้ว่าเธอยกระดับขอบเขตการบ่มเพาะอย่างรวดเร็ว แต่เธอก็ยังมีรากฐานที่มั่นคง จากนั้นเย่เทียนก็ยังคงฝึกฝนต่อไป เวลาผ่านไปทีละนิด พลังงานแห่งความโกลาหลถูกปลดปล่อยออกมาจากบ่อน้ำโบราณลดลงเรื่อยๆ นอกจากนี้เย่เทียนและจักรพรรดิจันทราต่างก็ฝึกฝนภายใต้ทักษะเร่งเวลา พวกเขาดูดซับพลังปราณความโกลาหลมากกว่าคนอื่นหลายเท่า ซึ่งทำให้พลังปราณแห่งความโกลาหลของเขตแดนพลังปราณถูกบริโภคไปอย่างรวดเร็ว ความเร็วในการฝึกฝนของคนอื่นนั้นค่อยๆช้าลงเรื่อยๆ เกิดอะไรขึ้น ทำไมความเร็วในการฝึกฝนจึงช้าลง ข้ารู้สึกว่าพลังปราณความโกลาหลก็น้อยลงเรื่อยๆเช่นกัน ดูนั่นมีรอยแตกมากขึ้นเรื่อยๆในบ่อน้ำโบราณ หรือว่ามันกำลังจะพังทลาย พลังปราณของความโกลาหลปะทุออกมาจากบ่อน้ำโบราณนี้ และตอนนี้บ่อน้ำโบราณนี้แผ่พลังปราณของความโกลาหลออกมาน้อยลงเรื่อยๆ ดูเหมือนว่าเราดูดซับพลังปราณความโกลาหลได้น้อยลงเช่นกัน หากมันเป็นเช่นนี้อีกไม่นาน เราจะไม่สามารถฝึกฝนที่นี่ได้ได้อย่างนั้นหรือ พระเจ้าสิ่งแวดล้อมที่นี่ยอดเยี่ยมยิ่งนัก การไม่ได้ฝึกฝนในเขตแดนพลังปราณต่อไป เป็นเรื่องที่น่าเจ็บปวดอย่างแท้จริง ใครบ้างที่ไม่ต้องการฝึกฝนในเขตแดนพลังปราณต่อ เพียงแค่ช่วงเวลาสั้นๆ ข้าทำลายครีมการร่างกายไปแล้วถึง3ครั้ง หากมีเวลามากกว่านี้ บางทีตัวข้าอาจจะสามารถทะลวงกลายเป็นจักรพรรดิเก้าอาราได้ด้วยซ้ำ จักรพรรดิหลายคนต่างรู้สึกกระวนกระวาย แต่ไม่นานพวกเขาก็สงบสติอารมณ์ลง จากนั้นก็เริ่มฝึกฝนต่อไป พวกเขาไม่ต้องการที่เสียเวลาเสวนากับใครอีก ในที่สุดวันนี้พลังปราณของระหนก็เบาลงมาก บอลของระหนส่งสัญญาณคล้ายกำลังจะแตกออกมาจากพระทั้งหมดออกจากเขตแดนพลังปราณนี้เดี๋ยวนี้ เขตแดนพลังปราณกำลังจะพังทลายแล้ว เสียงของเย่เทียนดังกึกก้องไปทั่วเขตแดนพลังปราณอะไรกันนะ เขตแดนพลังปราณกำลังพังทลายลง พวกเขาไม่คิดว่าเย่เทียนจะหลอกลวงพวกเขา อย่างไรก็ตาม เย่เทียนไม่มีเหตุผลใดที่ต้องหลอกลวง นอกจากนี้ทุกคนจะสัมผัสได้ว่าพลังปราณของระหนภายในเขตแดนพลังปราณเบาบางกว่าแต่ก่อนมาก จากพัฒหมดจึงรีบทยอยออกจากเขตแดนพลังปราณทีละคน ฮ่าฮ่าฮ่านายท่าน ข้าแปลงร่างได้แล้ว ข้าทำลายขีดจำกัดร่างกายครั้งที่11ได้สำเร็จแล้วเซียวเฉวียงกล่าวอย่างตื่นเต้นขณะที่วิ่งไปหาเย่เทียนโอ้เซียวเฉวียงเจ้าก็น่ารวดเร็วเป็นอย่างมากแต่ตอนนี้เจ้าต้องรีบออกจากที่นี่ก่อนเขตแดนพลังปราณนี้กำลังจะพังทลายลงได้ขอรับทันทีที่เย่เทียนกล่าวออกมาเย่อยู่จากพระจันทราผู้ประยุทธ์จากพระคนอื่นก็ทยอยออกจากเขตแดนพลังปราณไปท่านพี่แล้วท่านล่ะจากพระจันทราถามขึ้นข้าใกล้จะทำลายขีดจำกัดร่างกายให้19ได้แล้วก่อนที่เขตแดนพลังปราณจะพังทลายอย่างสมบูรณ์ข้าต้องใช้โอกาสนี้เพื่อลองขีดจำกัดร่างกายให้19ได้สำเร็จเจ้าไม่ต้องกังวลข้าจะกลับออกไปได้ทันเวลาอย่างแน่นอนตกลงท่านต้องระวังตัวให้มากอย่าทำให้ตนเองตกอันตรายเพียงเพื่อทำลายขีดจำกัดร่างกายให้19ไม่นานจากพระทั้งหมดก็ออกไปเหลือเพียงแต่เย่เทียนที่ยังคงนั่งอยู่ถัดจากบ่อน้ำโบราณตุ้มเย่เทียนดูดซับพลังปราณโกลาหลของเขตแดนพลังปราณทั้งหมดอย่างบ้าคลั่งปราณความโกลาหลทุกทิศทุกทางถูกดูดซับเข้าไปร่างกายของเย่เทียนตอนนี้ไม่มีใครอยู่ในเขตแดนพลังปราณแล้วดังนั้นเย่เทียนจึงดูดซับพลังปราณความโกลาหลได้มากยิ่งขึ้นกรักกรักอย่างไรก็ตามรอยแตกร้าวอีก2รอยปรากฏขึ้นอีกครั้งบ่อน้ำความโกลาหลเริ่มสั่นสะเทือนซึ่งเป็นสัญญาณชัดเจนว่ามันกำลังพังทลายลงเย่เทียนรู้ว่ามีเวลาเหลืออยู่ไม่มากแล้วสำหรับเขาในตอนนี้เขาต้องใช้ประโยชน์จากเวลานี้เพื่อทำลายขีดจำกัดร่างกายให้19ของเขาให้ได้มิฉะนั้นเขาจะไม่สามารถออกจากเขตแดนพลังปราณได้ทันเวลาเวลาผ่านไปนิดก็จะเร่งเวลาขึ้น10เท่าแต่เย่เทียนก็รู้สึกว่าเวลานั้นผ่านไปอย่างรวดเร็วในที่สุดเย่เทียนก็รู้สึกถึงคอขวดของการทำลายขีดจำกัดร่างกาย19ทะลวงเย่เทียนรวบรวมพลังปราณโกลาหลที่เหลืออยู่ในเขตแดนพลังปราณครั้งสุดท้ายเก็บไว้ในร่างกายของเขาแล้วกระตุ้นเคล็ดวิชาลับบ่มเพาะกายานินามเย่เทียนรู้ว่าเขามีโอกาสเพียงแค่ครั้งเดียวหากล้มเหลวด้วยพลังปราณโกลาหลที่มีอยู่ในเขตแดนพลังปราณตอนนี้ไม่เพียงพอให้เขาทะลวงขีดจำกัดร่างกายได้อีกครั้งขีดจำกัดร่างกายที่19ทะลวงไปซะเสียงแตกดังเกิดก้องในหัวของเย่เทียนทันใดนั้นเขารู้สึกได้ถึงพลังไร้ขอบเขตไหลออกมาจากร่างกายของเขาพลังปราณโกลาหลที่เหลืออยู่นั้นก็ช่วยเติมเต็มความต้องการของร่างกายของเขาอย่างรวดเร็วในเวลานี้เขารู้สึกว่าร่างกายของเขากำลังแข็งแกร่งขึ้นอีกขั้นราวกับว่าร่างกายของเขากำลังวิวัฒนาการไปอีกครั้งและชัดว่าเขาได้ทำลายขีดจำกัดร่างกายให้19ได้สำเร็จแล้ว ฮ่าฮ่าฮ่าในที่สุดข้าก็ทำได้จะมีสักกี่คนในจักรวาลกันที่สามารถทำลายขีดจำกัดร่างกายได้ถึงครั้งที่19อย่างน้อยเย่เทียนก็ไม่เคยได้ยินว่าบนสวรรค์ในการที่ช้างช้างเผือกคนใดทำลายขีดจำกัดร่างกายถึง19ครั้งเช่นเขาก่อนที่เย่เทียนจะได้ทำความคุ้นเคยกับความแข็งแกร่งหลังจากทะลวงผ่านระดับบ่อน้ำของกระหนก็พังทลายลงอย่างสิ้นเชิงไม่นะต้องรีบแล้วเย่เทียนไปใช้งานทักษะเคลื่อนย้ายพริบตาอย่างบ้าคลั่งหลังจากการ teleport ครั้งแรกครั้งเล่าเย่เทียนก็มาถึงประตูเขตแดนพลังปราณในเวลานี้ทางเข้าเขตแดนพลังปราณก็เริ่มพังทลายลงแล้วหากเป็นผู้ประยุทธ์จากภาคคนอื่นพวกเขาย่อมไม่สามารถออกจากที่นี่ได้แต่เย่เทียนมีพรสวรรค์มิติได้รับปลอมเขาใช้พรสวรรค์มิติสัมผัสถึงพิกัดของโลกหลักและเริ่มฉีกกระชากตู้มเย่เทียนฉีกกระชากทางเข้าเขตแดนพลังปราณที่เริ่มพังทลายลงและร่างของเขาก็ทะยานเข้าสู่โลกเสี้ยวมิติที่ปั่นป่วนนับไม่ถ้วนโจมตีเย่เทียนแต่ทั้งหมดถูกป้องกันโดยกำแพงมิติรอบตัวเย่เทียนณภูเขาคุนหลุนแต่พระจันทราเย่อยู่และเสี่ยวเฉวียงต่างกำลังรอคอยเย่เทียนกลับออกมาพี่สะใภ้ทางเข้าเขตแดนพลังปราณกำลังเริ่มพังทลายลงใบหน้าของเย่อยู่เต็มไปด้วยความกังวล ตอนนี้ทางเข้าเขตแดนพลังปราณกำลังเริ่มพังทลายแล้ว พี่ชายของเธอจะออกมาได้หรือไม่ แม้แต่จักรพรรดิจันทราก็ยังกังวลมากเช่นกัน แต่เธอก็ยังพูดขึ้นด้วยความเชื่อมั่นเซียวยูพี่ชายของเจ้าสามารถออกมาได้อย่างแน่นอน ทันทีที่เธอพูดจบ มือข้างหนึ่งโผล่มาจากทางเข้าเขตแดนพลังปราณที่กำลังแตกสลาย จากนั้นทางร่างของเย่เทียนก็พูดออกมา แม้ว่ารูปร่างของเขาตอนนี้จะน่าอับอายเล็กน้อย แต่ก็ไม่รับบาดเจ็บแต่อย่างใด เมื่อเห็นเย่เทียนออกมาได้อย่างปลอดภัยจากพระจันทราก็รีบพุ่งเข้าไปในอ้อมแขนของเย่เทียนและสวมกอดเขาทันที ไม่เป็นไรข้าปลอดภัยดี จากนั้นเย่เทียนจากพระจันทราเย่อยู่ด้วยเสเวียง ก็จากภูเขาคุนลุนกลับไปที่ฐานทัพจงไหหลายวันผ่านไปโลกตกในความโกลาหลสาเหตุจากความขัดแย้งระหว่างจีนและประเทศอื่นๆเริ่มรุนแรงขึ้น เจ้าพัดของประเทศอื่นรู้ว่าจักรพรรดิชาวจีนเข้าสู่เขตแดนพลังปราณและพัฒนาระดับการเพาะและความแข็งแกร่งขึ้นอย่างมาก เป็นเรื่องปกติที่พวกเขาจะอิจฉาและเริ่มทวงถามว่าทำไมพวกเขาถึงไม่มีสิทธิ์เข้าสู่เขตแดนพลังปราณแต่เรื่องเล็กน้อยเหล่านี้ไม่จำเป็นต้องให้ยี่เทียนจัดการด้วยตนเองจักรพรรดิชาวจีนออกเดินทางไปยังประเทศต่างๆและเอาชนะจักรพรรดิทั้งหมดได้ในที่สุดไม่นานเสียงครหาและการตั้งคำถามก็ค่อยหายไปต้องรู้ก่อนว่าหลังจากที่จักรพรรดิชาวจีนออกจากเขตแดนพลังปราณไม่เพียงมีแต่จักรพรรดิเก้าดาราเท่านั้นที่ถือกำเนิดขึ้นแต่ยังมีจักรพรรดิแปดดาราถือกำเนิดขึ้นอยู่จำนวนมากยิ่งไม่ต้องพูดถึงจักรพรรดิหกดาราหรือเจ็ดดาราส่วนจักรพรรดิของประเทศอื่นนั้นส่วนใหญ่ล้วนแต่อ่อนแอมากตอนนี้จักรพรรดิชาวจีนนั้นแข็งแกร่งที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยไม่มีใครสามารถต้านพวกเขาได้เลยนอกจากนี้จักรพรรดิชาวจีนได้เริ่มทำสงครามในโลกเซียนไปพีเกือบจะกวาดล้างอาณาจักรต่างๆในโลกเซียนไปพีทั้งหมดไปเดิมทียังมีขุมกำลังภายนอกหลงเหลืออยู่ในโลกเซียนไปพีแต่เมื่อจักรพรรดิเหล่านั้นรู้ว่าระดับจักรพรรดิแปดดาราหรือเก้าดาราและยอดฝีมือกึ่งพระเจ้าของกำลังภายนอกเหล่านั้นล่มสลายลงจักรพรรดิเหล่านั้นก็พยอกจากโลกไปอย่างรวดเร็วเป็นผลให้จักรพรรดิชาวจีนเข้ายึดครองโลกเซียนไปพีทั้งหมดกองกำลังของประเทศอื่นในเวลานี้ยอมจำนนต่อกองกำลังของชาวจีนอย่างสมบูรณ์ไม่มีใครกล้าต่อต้านอีกตอนนี้ประเทศจีนกลายเป็นประเทศที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกกองกำลังชาวจีนกลายเป็นขุมอำนาจที่แข็งแกร่งที่สุดในโลกด้วยเช่นกันนิยายจีนก็แบบนี้แหละครับของชอบของเขาในเวลาเดียวกันเขตแดนพลังปราณแตกสลายไปพลังปราณของโลกก็เริ่มฟื้นคืนกลับมาเรียกได้ว่ายุคใหม่กำลังเริ่มต้นขึ้นแล้วหลังจากละเลยเรื่องเล็กน้อยเหล่านั้นเย่เทียนยังคงอยู่ในทัพจงไหเริ่มปีกดังฝึกฝนรักษาเสถียรภาพในขอบเขตของเขาเวลาผ่านไปวันแล้ววันเล่าในวันนี้ในโลกสาสูรใกล้เคียงกับทัพจงไหกองกำลังของเผ่ามากมายปรากฏขึ้นมังกรรูปร่างคล้ายคลึงกับมนุษย์ในชุดคลุมสีทองยืนอยู่กลางอากาศจ้องมองไปยังรอยแยกมิติกลิ่นอายของเขาทำให้สายสูญจำนวนนับไม่ถ้วนหมอบกราบอยู่บนพื้นไม่กล้าจะเคลื่อนไหวเลยแม้แต่น้อยข้างหลังเขาคือกองกำลังเผ่ามังกรดาบพระเจ้ามังกรดาบพระเจ้าเหล่านี้ยืนอยู่ข้างหลังชายชุดคลุมสีทองด้วยท่าทีเคารพคนผู้นี้ก็คือประมุขของเผ่ามังกรผู้ซึ่งเป็นปู่ของหลงเทียนดินซึ่งเป็นที่รู้จักในนามระดับพระเจ้าแท้จริงชิงเทียนนายท่านองค์ชายหลงเทียนดินอยู่บนตะเคาะมนุษย์เบื้องหลังรอยแยกมิตินี้ถึงพระเจ้าคุกเข่าลงด้านหน้าของมหาเทพชิงเทียนได้เอ่ยขึ้นด้วยความหวาดกลัวแม้ว่าเทพชิงเทียนจะไม่เอ่ยคำใดๆแต่ความโกรธในหน้าของเขานั้นชัดเจนมากเขาเป็นถึงระดับพระเจ้าแท้จริงเขาเผ่ามังกรผู้ทรงอำนาจและหลานชายของเขาก็เป็นลูกหลานที่เขาภูมิใจ แต่ตอนนี้กลับถูกคุมขังบนดาวเคราะห์ของมนุษย์ทั้งยังถูกบังคับให้แลกเปลี่ยนกับหินเทพมังกรไฟสมบัติล้ำค่าของเผ่ามังกรเพื่อไถ่ตัวนี่เป็นเรื่องที่น่าอับอายอย่างแท้จริงเทพมังกรผู้สง่างามกลับถูกคุกคามและข่มขู่โดยจักรพรรดิมนุษย์แม้ว่ามันจะเป็นบุตรสวรรค์แต่หากข่าวนี้แพร่กระจายออกไปเขาจะไว้หน้าไว้ที่ไหนน่าเสียดายที่เขาเป็นยอดฝีมือแต่พระเจ้าแท้จริงจึงไม่สามารถผ่านรอยแยกมิติได้แน่นอนว่าเขาสามารถเดินทางไปยังระบบสุริยะได้โดยตรงเพื่อทำลายโลกทั้งใบด้วยมือของเขาเองแต่มันไม่ได้ง่ายดายเช่นนั้นถ้าเขาเดินทางเข้าสู่ระบบสุริยะซึ่งเป็นเขตแดนของมนุษย์ต่อตรงสมอำนาจที่อยู่เบื้องหลังเผ่าพันธุ์มนุษย์ไม่มีทางปล่อยเขาไว้แน่ถ้าหากเขาเดินทางไปยังที่แสงช้างเผือกเพียงเพื่อพักผ่อนมันไม่มีอะไรมากนักแต่ถ้าเขากล้าโจมตีโลกมนุษย์ดาวเคราะห์ระดับสูงของดินแดนมนุษย์ต้องไล่ล่าเขาอย่างแน่นอนเพียงเพื่อสังหารมนุษย์คนเดียวต้องเป็นศัตรูกับมนุษย์ทั้งหมดเขาไม่โง่พอที่ทำเช่นนั้นการสูญเสียชื่อเสียงสามารถกู้คืนในอนาคตแต่ชีวิตของหลานชายเขานั้นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดต้องมีอะไรเกิดขึ้นดังนั้นเทพมังกรชินเทียนจึงกล่าวขึ้นว่านี่คือหินเทพมังกรไฟสองก้อนเจ้าจงนำไปไถ่ถอนหลานชายข้ากลับมาหากมีเรื่องใดผิดพลาดตระกูลของเจ้าทั้งตระกูลทั้งหมดจะถูกข้ากวาดล้างนายท่านผู้น้อยจะทำให้ดีที่สุดนำองค์ชายกลับมาโดยเร็วถึงพระเจ้าเผ่ามังกรได้นำหินเทพมังกรไฟสองก้อนมุ่งหน้าผ่านเข้าไปยังไร้มิติไม่นานเขาก็มาถึงด้านนอกของทัพจงไหรายงานต่อตนส่งข่าวให้แก่เย่เทียนณหอสวรรค์เพียงไม่นานเย่เทียนก็รับรู้ว่าเผ่ามังกรมาถึงแล้วเทพมังกรชิงเทียนรวบรวมหินเทพมังกรไฟสองก้อนได้รวดเร็วจริงๆเดิมทีเขาคิดว่าเทพมังกรชิงเทียนผู้ของหลงเทียนดินจะใช้เวลาราวครึ่งปีอย่างไรก็ตามหินเทพมังกรไฟไม่ใช่สมบัติธรรมดาแม้แต่ในเขตของเผ่ามังกรมันก็ยังเป็นสมบัติล้ำค่าเป็นอย่างมากไม่ใช่เรื่องง่ายเลยสำหรับพระเจ้าแท้จริงในการรวบรวมหินเทพมังกรไฟคาดว่าเขาคงจะแลกเปลี่ยนอย่างเร่งรีบเพราะเกรงว่าหลงเทียนดินจะถูกสังหารสิ่งที่เย่เทียนขอร้องก็คือหินเทพมังกรไฟสองก้อนไม่ใช่เพียงแค่ก้อนเดียวดังนั้นมันคงต้องใช้ความพยายามเป็นอย่างมากเทพมังกรชิงเทียนอาจกังวลเรื่องชีวิตของหลานชายมากดังนั้นเขาจึงรวบรวมหินเทพมังกรไฟสองก้อนด้วยความเร็วสูงเย่เทียนออกจากทัพจงไหและพบกึ่งพระเจ้าของเผ่ามังกรคารวะบนสวนมือถีเอาละเจ้านำหินเทพมังกรไฟสองก้อนออกมาแต่ไรที่ข้าได้รับหินเทพมังกรไฟแล้วเจ้าจะได้รับตัวหลงเทียนดินคืนอย่างแน่นอนทันใดนั้นกึ่งเทพมังกรเร่งรีบหยิบหินเทพมังกรไฟออกมาสองก้อนแม้เขาจะกังวลว่าเย่เทียนจะคว้าหินเทพมังกรไฟได้จากไปแต่ตัวเขาเองก็ไม่มีทางเลือกเพราะหากเขาทำให้เย่เทียนไม่พอใจชีวิตน้อยของเขาอาจจบสิ้นเย่เทียนหยิบหินเทพมังกรไฟสองก้อนทันทีจากนั้นก็กางฝ่ามือออกปล่อยหลงเทียนดินออกจากโลกความว่างเปล่าหลงเทียนดินที่รับบาดเจ็บสาหัสได้ลืมตาขึ้นเล็กน้อยหลังจากที่เขาออกมาจากโลกความว่างเปล่าเขาก็มองไปยังกึ่งพระเจ้าของเผ่ามังกรได้เย่เทียนจึงเข้าใจทันทีว่าเกิดอะไรขึ้นเผ่ามังกรมาช่วยเหลือเขาแล้วรีบฝ่าฝ่าบาทของเจ้าไปเถอะขอบคุณท่านบุตรสวนมุยถีกึ่งพระเจ้าเผ่ามังกรรีบจากไปกับหลงเทียนดินอย่างรวดเร็วไม่นานพวกเขาก็ผ่านรอยแยกมิติเข้าสู่โลกแสงสูญเมื่อหลงเทียนดินได้พบกับเทพมังกรชิงเทียนท่านปู่ กลับกันเถอะเทพมังกรชิงเทียนพูดอย่างแผ่วเบาและไม่เอ่ยคำใดอีกหลงเทียนหลินรู้ตัวว่าตัวเขานั้นทำให้ปู่เขาผิดหวังมากไม่นานพลังมังกรทั้งหมดก็จะโลกสาบสูญผ่านค่ายกล teleport โลกสาบสูญจึงกลับคืนสู่ความสงบอีกครั้งในอีกด้านหนึ่งเย่เทียนก็กลับไปยังสำนักงานใหญ่หอสวรรค์และนำหินเทพมังกรสองก้อนออกมาตรวจสอบทันใดนั้นเขาหัวเราะออกมาอย่างบ้าคลั่งใบหน้าของเขาเต็มไปด้วยความตื่นเต้นฮ่าฮ่าฮ่าวัตถุดิบทั้งสี่ชนิดสำหรับการเพาะพลังศักดิ์สิทธิ์ครบแล้วเราพรสวรรค์เกี่ยวข้องกับธาตุไฟแต่พระเจ้าข้อกำหนดทั้งหมดสำหรับการฝึกฝนพลังศักดิ์สิทธิ์ธาตุไฟครบแล้วตอนนี้เขาสามารถฝึกฝนพลังศักดิ์สิทธิ์ธาตุไฟได้ทันทีเอาละครับจบไปแล้วนะครับตอนที่361ถึง362นะครับตอนนี้ค้างอยู่นิดหน่อยนะครับผมเอาละครับไว้ชมกันต่อตอนหน้าดีกว่าครับว่าพลังศักดิ์สิทธิ์ธาตุไฟจะเป็นอย่างไรนะครับผมเอาละครับถ้าผิดพลาดการใดก็ขออภัยในที่นี้นะครับอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดคอมเมนต์สมัครสมาชิกมาเป็นครอบครัวเดียวกับเราได้นะครับผมครับ